สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีด้วยนะครับมาค่ำคืนนี้ครับเมื่อเงินมันล้นฟ้าไม่อาจซื้อเกียรติยศได้ชายผู้ร่ำรวยจากแดนมังกรครับทายาทเสี่ยจีนนะฮะผู้ใช้เงินซื้อตั๋วตรงเข้าสังเวียนนะหวังสั่งสอนตำนานอย่างบัวขาว เขาให้ลูกชายมาชกครับจัดรายการเองจ่ายค่าตัวเองแล้วก็สุดท้ายก็ต้องเจ็บเองครับมานี่ฮะ บัวขาวบัญชาเมฆนะครับนักชกผู้เปรียบเสมือนพายุสีดำแห่งสังเวียนครับแม้ท่านจะยั้งมือไม่ใช่อาวุธเต็มลำครับแต่เพียงลำลำก็ทำให้เศรษฐีต้องหอบกลับบ้านครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ครับ นี่คือไฟท์ที่ไม่ใช่เพื่อแชมป์นะฮะไม่ใช่เพื่อชื่อเสียงแต่มันคือการเรียนรู้ว่ามวยไทยไม่ใช่ของเล่นนะ ศึกแข่งศักดิ์ศรีระหว่างพลังเงินกับพลังหมัดครับใครจะอยู่ใครจะไปมาดูกันครับเกมมาที่ยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ฮะทายาทลูกเศรษฐีชาวจีนนะฮะนี่ จ้างบัวขาวมาต่อยมวยนะครับมา อยู่ๆก็อยาก คึมๆอยากนึกเจ็บตัวขึ้นมาครับนี่บัวขาวเตะคู่เลยครับโอ้โหก้านคอสูงๆยกคู่ครับโอ้ยถอยอาญาครับตอนนี้เตะโอ้ยเตะสวนบัวขาวมาหนึ่งแข้งครับท่านผู้ชมมา นี่ครับจังหวะต่อยออกหมัดฮะ บัวขาวเอาไงดีครับบัวขาวเอาไงครับเอาไงจิ้มซ้ายจิ้มขวามาไม่ทำครับยังไงกระโดดโอ้โหมือฤาษีบทยาโชว์ไปหนึ่งแผลครับโอ้โหมา อุ้ย จังหวะนะฮะดูจังหวะต่อยต่อยไม่เต็มร้อยนะท่านผู้ชมมาถ้าบัวขาวออกอาวุธเต็มร้อยนี่ โอ้ยแค่นาทีแรกนี่ก็น่าจะจบเกมครับนี่จังหวะตีเข่าโอ้ โหลูกทายาทชาวจีนแกก็ต่อยสวนนะท่านผู้ชมนี่ฮะให้แกได้ออกอาวุธอาวุธบ้างครับพี่บัวขาวมาให้แกได้ออกอาวุธบ้างครับเออต่อยครับมา จ้างมาแล้วต้องได้ต่อยหน่อยฮะ มา ผมไปครับโอ้โหมา ฟาดหางจระเข้ครับจระเข้ฟาดหางก็มาครับบัวขาวมาจังหวะดึงหลบนะครับโอ้โหรู้ว่าบัวขาวแกคำนวณไว้อยู่แล้วครับว่าไม่ให้โดนนะถ้าโดนนี่โอ้โห มีพับเพียบครับจังหวะต่อยครับต่อยฮะเอามา เอาต้องสวนนะครับเศรษฐีครับเศรษฐีต้องสวนหน่อยฮะ เศรษฐีต้องสวนนะฮะงั้นขึ้นมาไม่คุ้มค่าจ้างโอ้โหต่อยเออต้องต่อยบ้างครับโอ้โหต้องต่อยบ้างนะฮะบัวขาวใจเย็นครับลูกพี่ ใจเย็นครับมาออกอาวุธไม่เต็มร้อยโอ้โหมา โอ้จังหวะต่อยหนึ่งสองสวยฮะนี่จังหวะนี้ครับก็ได้ต่อยบัวขาวแล้วโอ้โห โอ้โหนี่คุยได้นะฮะต่อยบัวขาวนี่จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับโอ้ยมาเจอที่ไหนคุยคุยใครก็ได้ครับต่อยบัวขาวมาแล้วครับนี่ฮะโอ้โหจังหวะต่อยฮะดู บัวขาวต้องวิ่งหนีฮะท่านผู้ชมอ้าวคิดดูสิครับมา อืมนี่ฮะโอ้ยต่อยฮะมา หมดยกก่อนครับท่านผู้ชมโอ้โห ปรึกษาพี่เลี้ยงครับบัวขาวเอาไงดีครับ เอาไงดีครับโอ้โหจะเก็บเลยไหมว่าอย่างนั้นว่าอย่างครับใจเย็นฮะมามานี่ฮะให้แกได้ต่อยหน่อยครับมา จ้างมาแพงครับต้องได้ต่อยครับเศรษฐีชาวจีนนะทายาทนะท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ฮะอยากต่อยกับบัวขาว ถีบบัวขาวนี่ต่างหากโอ้โหมาบัวขาวต่อยไปยิ้มไปนะโอ้โหอารมณ์ดีครับมา โอ้โหนี่ฮะ ต่อยไปยิ้มไปครับ เอาไงดีครับบัวขาวมา มา ต่อฮะโอ้จังหวะจิ้มเข่าครับต่อยคืนครับมา โอ้แค่เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาครับท่านผู้ชมมานี่ครับต่อยขวามาครับโอ้ยบัวขาวเตะตวัดซ้ายขึ้นไปมาโอ้ยเตะลูกปากไปแล้วครับหนึ่งทีโอ้ย คิดในใจโอ้โหขึ้นมาทำไมวะเนี่ยโอ้ยเตะลูกปากจริงโอ้โหเตะซ้ายไปหนึ่งทีครับบัวขาวมาใจเย็นครับลูกพี่ใจโอ้ยมองหน้าพี่เลี้ยงครับลูกเศรษฐีมองหน้าพี่เลี้ยงครับเอาไงพ่อ ฟาดหางจระเข้ครับเก็บไม่ลงนะพ่อนะ ต่อยอย่างนี้เก็บโอ้ยนะครับโดนบัวขาวครับจังหวะหนึ่งสองครับมา เต็มโอ้ยเต็มหน้าท่านผู้ชมโอ้โห ลิ้มรสชาติสัมผัส ของอาวุธบัวขาวได้เต็มที่ฮะมานี่ออกไม่เต็มร้อยนะฮะ มาจะโดดเข้าใส่ครับท่านผู้ชมโอ้โห มา โอ้เตะขวเตะขวาก้านคอท่านผู้ชมโอ้โหบัวขาวเตะไม่เต็มร้อยนะมาขึ้นขึ้นคำแข้งกรรมการอย่านับครับให้นอนไปเลยครับเอาลุกขึ้นมาทำไมครับโอ้โหไม่กรรมการก็ใจดำเหลือเกินจะไปนับครับแกจะแกล้งนอนอยู่แล้วครับโอ้โห มา นี่ฮะขึ้นมาก็โดนนี่ครับโอ้โหฮุกซ้ายดอกนี้ครับโอ้จังหวะ รอดักฮุกซ้ายครับผู้จบเกมครับจบกรรมการอย่านับนะครับให้เขานอนไปเถอะครับโอ้โห โอ้ยบัวขาวครับนี่ฮะโอ้โห ลูกทายาทเศรษฐีนะฮะ จ้างบัวขาวมาต่อยครับต่อยกับลูกชายฮะ นี่โอ้โหฮุกซ้ายท่านผู้ชม แม่ อืมจบเกมเลยครับแบบนี้ อืม มีเงินครับทำอะไรทุกอย่างนะท่านผู้ชมนี่ฮะ และแล้วครับคนที่คิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างนะฮะก็ต้องมารู้จักกับราคาของความโอหังครับบัวขาวมันจะไม่ต้องพูดมากครับเขาตอบกลับด้วยลูกเตะลูกเตะเดียวนะครับเตะก้านคอเสียงดังเพียครับเสียงฟ้าผ่าเนี่ยคือเงียบมากๆนี่ฮะคำตอบคำตอบอยู่ในในนี้อยู่แล้วนะครับ
하 지 만 두 번째 경기는 첫 번째 경 기와는 사뭇 다른 양 상의 경기입니다.
มานี่แหละครับคือบทเรียนราคาแพงครับ มาต่อคู่นี้ครับระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆครับกับหวังเหวยเฮาครับนักชกชาวจีนครับ
중국 의 강 자 중 한 명인 산 다 선수 출 신 왕웨이하오 선 수와의 경기 인데 요.
คู่นี้ชิงแชมป์นะครับโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ลูกเศรษฐีนะครับนักมวยอาชีพเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ
그 아 까와 대회 결 승은 지난 경기에서 상대 선수의 급소를 공략하며
มาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ในศึกคุรุนไฟนะฮะจากประเทศจีนครับนี่ฮะโอ้โหขึ้นมาเวทีครับนี่ครับบัวขาวบัญชาเมฆของเราครับท่านผู้ชม
결승에 진출했 다고 합 니다. 경 기 보겠 습 니 다.
มา คู่นี้ชกกันสามยกนะฮะ นี่ครับหวังเหวยเฮาครับนักชกจากประเทศจีนครับขวัญใจชาวจีนครับมา อยากจะสยบตำนานอย่างบัวขาวบัญชาเมฆของเราครับท่านผู้ชม ขอเก็บได้ไหมครับว่าอย่างนั้นครับนี่ครับบัวขาวบัญชาเมฆครับ จะเจองานหินไหมมาดูครับเกมมันชกครับท่านผู้ชมมา นี่ฮะ บัวขาวเดินเข้าหาฮุกซ้ายครับโอ้ยจังหวะปังเข้าไปโอ้ยโดนเหมือนกันนะครับต่างคนต่างฮุกครับนี่ฮะบัวขาวตามเตะขวาท่านผู้ชมโอ้โหคู่นี้ไม่ใช่ลูกเศรษฐีนะครับออกอาวุธเต็มร้อยครับนี่ครับโอ้โหปากเคนตีนให้ครับชมเต็มหน้าชมโอ้โห ไปยังครับอัดดูฮะ อุ้ยนี่ครับความโหดของบัวขาวครับเตะหน้าเสยขึ้นไปครับโอ้โห ดูฮะ โอ้โห ยกมือครับ ขอยอมแพ้ครับ โอ้โหนี่ฮะ เปรียบเทียบกันนะครับ มวยจ้างกับมวยจริงต่อยแบบนี้นะครับบัวขาว โอ้โหนี่ฮะ สุดยอดนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกสายตานะครับ ที่อยู่กับเราจนจบฮะขอบคุณที่ร่วมลุ้นร่วมเชียร์และร่วมสะใจไปกับเรานะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ
첫 번째 경기와는 달리 뿌아까오 진지한 모습을 볼 수 있는 경기였습 니다.
และกดติดตามไว้ได้เลยครับเพราะศึกหน้าเราจะพาคุณไปเจอของจริงครับ
경기 는 급격 하게 뿌아까오 쪽으로 기울었 는데 요.
ที่โหดยิ่งกว่านี้ครับ บัวขาวยังไม่หมดไฟและสงครามในสังเวียนยังไม่จบครับท่านผู้ชมแหมว่ากันอย่างนั้นนะครับ
무차 별적 인 뿌아까오 공 격에 두 번 다운을 당하며
ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม
직접 경 기를 포기하는 중국 선수였습니다. 오늘은 중국에서 열린 뿌아까오와 중국 선수의 재경기 보셨는데요. 오늘 준비한 영상은